คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะทีมงานของเราออกเดินทางไปฟังเสียงของชาวบ้านที่เคยเป็นมวลชนผู้ที่เคยเข้าร่วมชุมนุมหลายครั้งก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงในปี 2553 ค่ะจากการเดินทางไปฟังเสียงของพวกเขาต่อรายงานของคอป.ทำให้เห็นชัดค่ะว่าหลายคนนั้นมีคำถามต่อความจริงที่ปรากฏในรายงานและถูกพูดถึง มีหลายเสียงนะคะที่เห็นด้วยต่อข้อเสนอแนะเพื่อนำไปสู่ความปรองดองแต่ก็ยังสงสัยค่ะว่าจะทำให้เป็นจริงได้อย่างไรยังมีกลุ่มคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกหลายกลุ่มนะคะในช่วงนี้ทีมงานของเราอีกคนนึงค่ะคุณอรุชิตาอุตมะโภคินจะเดินทางไปฟังเสียงของประชาชนที่ไม่ใช่ผู้เข้าร่วมชุมนุมแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมค่ะ
ลุงได้ตามเรื่องที่รายงานคอปออกมาบ้างไหมคะ
อ๋อดูเรื่อยอ่ะมันดูจนเบื่อก็ดูแล้วมันก็ยังไม่รู้อะไรเป็นไรนะ
เราก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใคร
มันบอกไม่ถูกอ่ะเนาะ เพราะใครยังไงเราไม่รู้อ่ะ
ผมว่าความคิดของผมนะ ปรองดองยาก
ก็น่าจะปรองดองนะผมว่า
ผมก็ว่าน่าจะช่วยได้นะพี่
บางทีความจริงมันอาจจะ ค่อนข้างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนปชเหรออ๋ออยู่ค่ะ
ตลอดเลยเหรอคะ
ค่ะ
มาทำอะไรอะคะ
มาขายของอยู่ตรงนี้แหละค่ะรู้แต่ว่า6 ศพอะค่ะแค่นั้นแหละค่ะ
ชายชุดดำผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นใคร
ที่เขาแถลงการมามันดูขัดแย้งไงก็ไม่รู้ครับ
ประชาชนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณที่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงจากการชุมนุมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ต่างก็บอกว่าไม่อยากที่จะให้สังคมไทยมีความขัดแย้งจนเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเหมือนกับที่ผ่านมาอีกค่ะ
วิกฤตมาแล้วอะพี่ คือช่วงนั้นคนมีประสบการณ์แล้วเขาก็คงแบบไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอีก
พวกเขาส่วนใหญ่รับรู้ว่ามีการเปิดเผยข้อมูลตรวจสอบและค้นหาความจริงของคอป.ผ่านการรายงานของสื่อมวลชน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นความเห็นจากการสัมภาษณ์แกนนำฝ่ายต่างๆแต่ไม่มีประชาชนที่ทีมงานของเราสุ่มสัมภาษณ์คนไหนบอกว่าได้อ่านรายงานของคอป.โดยตรง
ครับแต่ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยลึกครับ
หลังจากที่ได้สอบถามประชาชนทั่วไปแล้วทีมงานของเราก็มุ่งหน้าไปพบกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์รุนแรงอีกคนหนึ่งค่ะ แต่ว่าคนนี้ไม่ใช่มวลชนที่เข้าร่วมการชุมนุม นพนาถอนุพงษ์พัฒน์เป็นคนที่เข้าร่วมกับอาสาสมัครคนอื่นๆในกลุ่มสันติอาสาสักขีพยาน ในช่วงเหตุการณ์รุนแรงนั้นเขาทำหน้าที่อยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ถึงแม้จะไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางของความรุนแรงแต่บริเวณนี้ก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น เขาเป็นคนหนึ่งนะคะที่บอกเล่าความจริงในเหตุการณ์ได้ แต่เขาก็ออกตัวว่าความจริงของเขานั้นเป็นเพียงแค่ความจริงชุดหนึ่งในจำนวนความจริงหลายๆชุดของคนหลายกลุ่มหลายฝ่ายและยืนอยู่ในหลายสถานที่ในช่วงเวลาเกิดเหตุ
เรามาตรงนี้มันวันที่19แต่ว่าเรามาเตรียมก่อนสักวันสองวันนะครับ ซึ่งพอ เช้าวันที่19เนี่ยเราก็มาสังเกตการณ์ที่เวทีครับแล้วก็มีการประสานงานกันนะครับว่า ถ้าในกรณีที่เวทีตรงนี้จะถูกสลายนะครับมีการประสานงานกับผู้ใหญ่ไปถึงทางทหารด้วยว่า ให้เกิดการจับกลุ่มแบบสันตินะครับหรือว่า ให้เป็นการแบบคล้ายๆกับการ มอบตัวโดยสงบอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็มาประสานงานกับทางนี้ทางกลุ่มที่ดูแลเวทีอยู่เขาก็รับข้อเสนอนะครับก็มีการประสานงานระหว่างทหารกับ คนที่คุมเวทีอยู่เหมือนกัน
ย้อนกลับไปในเดือนพฤษภาคม 2553 ที่นี่ถูกเปิดให้เป็นที่พักพิงสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความรุนแรง
ตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าแกนนำที่ราชประสงค์เนี่ย
สมาชิกกลุ่มสันติอาสาสักขีพยานปักหลักทำงานอยู่ที่นี่ในช่วงเวลานั้นค่ะ
ก็สันติอาสาสักขีพยานในตอนแรกที่ เซตขึ้นมาตั้งขึ้นมาเนี่ยก็กะว่าจะให้เป็นตาที่3นะครับเป็น eye witness ของเหตุการณ์ลงไปอยู่ระหว่างคู่ขัดแย้งเพราะว่า งานลักษณะนี้เคยทำใน3จังหวัดชายแดนมาก่อนนะครับแล้วก็ถูกขอยืมรูปแบบมาใช้โดยมีความเชื่อว่าเวลามันเกิดเหตุการณ์ขัดแย้งขึ้นเนี่ยมันมีความจริงคนละชุด ระหว่าง2ฝ่ายฉะนั้นถ้ามันมีความจริงของฝ่ายที่3ปรากฏขึ้นมาด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยให้มีการตรวจสอบระหว่างกัน
สถานการณ์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและข้อจำกัดต่างๆที่ตัวเขาเองในตอนนั้นก็ไม่สามารถบอกเล่าข้อเท็จจริงได้ทั้งหมด ทำให้นพนาถมองการเปิดเผยรายงานการค้นหาความจริงของคอป.
มีความไม่พอใจขึ้นมามากใช่ไหมครับ แต่ก็ผมก็พยายามลอง
ด้วยความเข้าใจ
ก็มีโอกาสได้อ่านรายงานย่อฉบับย่อนะครับแล้วก็ดูผ่านๆผมก็เข้าใจว่าการทำงานของคอปเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องความจริงไว้อยู่นะครับในตอนต้นๆของรายงานนะครับที่เขาก็พยายามมีการเขียนบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นการรวบรวมคล้ายๆกับข้อเท็จจริงนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า truth ที่เป็นตัวเล็กนะครับแล้วก็มีตัว S ด้วยหมายความว่ามีข้อเท็จจริงจำนวนหลายชุดหรือจำนวนมากอยู่ นะครับและเขาก็ไม่ได้พยายามจะทำ หรือสร้างสิ่งที่เรียกว่า truth ตัวใหญ่ซึ่งหมายถึง สัจธรรมหรือความจริงที่แน่นอนนะครับงั้นก็ ก็เหมือนกับว่าเขาก็ออกตัวไว้นะครับว่าความเห็นของเขาก็เป็นความเห็นของ คนอีกชุดหนึ่งและข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับ คืออย่างพวกเราเนี่ยอยู่คนละที่ใช่ไหมครับหรือว่าแม้กระทั่งบางทีลงไปในเหตุการณ์เดียวกันนะครับแต่เราก็กระจายตัวเดินไปคนละที่คนนี้ก็จะไปเห็นเรื่องหนึ่ง ผมเห็นเรื่องหนึ่งอีกคนนึงก็เห็นอีกเรื่องหนึ่งเวลามาเล่าก็ต้องเอามาต่อกันเข้า ว่ามันคืออะไรนะครับแต่ก็ไม่สามารถเห็นภาพใหญ่ได้ดีเพราะเรามีคนไม่กี่คนเองก็จะเห็นแล้วก็โดยคนใช่ไหมครับ เราก็มองได้แค่นี้ พอเลยออกไปข้างๆหรือว่าข้างหลังเราเราก็ไม่รู้แหละ เขาก็จะเห็นตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรบางทีมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังเราพร้อมๆกับที่เราเห็นข้างหน้าก็ได้ มันคงต้องเริ่มต้นด้วยการ ยอมรับข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่หลากหลายก่อนเอาข้อเท็จจริงมาวางเรียงส่วนใครจะให้คุณค่ากับข้อเท็จจริงแต่ละชุดยังไงมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันมีข้อเท็จจริงนะครับ ปรากฏตัวอยู่เนี่ยเราก็ โดยมีหลักฐานยืนยันเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปบอกมันว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่น่ารับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงของใครนะผมไม่ได้หมายถึงว่าคอปอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันมีข้อเท็จจริงที่ปรากฏตัวอยู่โดยมีหลักฐานยืนยันเนี่ยมันก็สมควรที่จะถูกเอามาต่อจิ๊กซอว์เข้ากับข้อเท็จจริงอื่นๆนะครับ จากนั้นคุณจะให้คุณค่ากับมันยังไงแต่ถ้าเราไม่ยอมรับเลยว่ามันมีข้อเท็จจริงอยู่ทั้งๆที่มันมีหลักฐานเนี่ย มันจะลำบากนะครับเหมือนกับเราทะเลาะกันนะครับแล้วเราต่างโทษกันไปว่า คนนี้ผิดคนนี้ผิดฉันถูกแล้วก็ ไม่ยอมคิดเลยว่าเอ๊ะเรามีส่วนทำอะไรไปด้วยหรือเปล่า มันจะให้เราเป็นคนที่ ถูก 100% มันผมว่าในความขัดแย้งมันคงไม่มีอย่างนั้นนะครับ
ในประเด็นเดียวกันเรายังได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณวิชุกรคำจันทร์ผู้สังเกตการณ์อีกคนหนึ่ง
พฤศจิกายนครับครับ คอควาย
จนถึงวันนี้เขาก็อาจจะยังเป็นคนส่วนน้อยในสังคมไทย
ตัวแทนกลุ่มอาทรเสวนา ครับ
ที่ได้อ่านรายงานของคอป.อย่างละเอียด
ตัวแทนกลุ่มอาทรเสวนาครับก็ในเนื้อหาเท่าที่ดูนะฮะ ในเบื้องต้นเนี่ยผมก็ดูเฉพาะ ข้อเท็จจริงที่ทางคอปนำเสนอผ่านสื่อทั่วๆไปก็เหมือนกับประชาชนทั่วไปที่ได้รับรู้ในเบื้องต้นก็ คิดว่า ค่อนข้างจะตรงกับความเป็นจริงนะครับในมุมมองของผมเองฮะ ถือว่าเป็นรายงานที่ค่อนข้างจะตรงกับความเป็นจริงถ้าเรายึดข้อเท็จจริงยึดชุดความจริงอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อก่อนหน้านี้นะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยเราต้องยอมรับกันก่อนว่าอะไรคือความจริงที่เกิดขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็เราก็มาดูว่าความจริงที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเกี่ยวพันกับใครอย่างไงแล้วค่อยมาดูว่าคนไหนถูกคนไหนผิดอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การขับเคลื่อนทางสังคมของทุกประเทศทุกสังคมในโลกนี้ครับผมว่ามันมีทั้งแนวทางที่ถูกแนวทางที่ผิดนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าหากเรายอมรับว่ามันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ย เรามาช่วยกันคิดดีไหมครับว่าเราจะทำยังไงต่อไปเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนั้น แล้วก็จะทำยังไงต่อไปที่จะทำให้สังคมของเราเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้ท่ามกลางความเห็นที่แตกต่างแล้วก็ไม่เกิดความรุนแรงครับ
แม้ว่าการเปิดเผยรายงานค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองของคอป.จะยังเป็นที่ถกเถียงจากคู่ขัดแย้งฝ่ายต่างๆนะคะ
เมื่อผลของรายงานออกมาเนี่ย
แต่ข้อเท็จจริงชุดหนึ่งที่ถูกรวบรวมขึ้นมาแล้ว สังคมไทยจะนำไปใช้เป็นต้นทุนในการสร้างประโยชน์อะไรต่อไปได้บ้าง ความเห็นของนักสันติวิธีที่มีประสบการณ์อยู่กับความขัดแย้งที่ยาวนานในจังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างคุณนารีเจริญผลพิริยะบอกว่า ต้องเป็นหน้าที่ของสังคมไทยที่จะต้องช่วยกันต่อยอดข้อมูลและข้อเสนอจากรายงานคอป.ค่ะ
ดิฉันว่าธรรมดาที่ทุกฝ่ายก็ต้องคิดว่า ไอ้ชุดความจริงของตัวเองเนี่ยเยอะหรือว่า จริงที่สุด <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะก็อันนี้ความเห็นอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาค่ะแต่ว่าต้องเอามาแบกันเป็นเรื่องๆไป ถ้าเกิดว่าถ้าทีวีไทยจะทำเรื่องนี้จริงก็ต้องมีคณะทำงานนะฮะ คือหมายถึงว่า ต้องลองเอาข้อมูลของแต่ละฝ่ายเนี่ยมาใช่ไหมฮะแล้วก็ ลองดูว่ามันมีประเด็นไหนบ้างใช่ไหมหรือว่าจุดไหนบ้างที่ ข้อมูลของแต่ละฝ่ายที่ลงมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแล้วสมมติว่าในเรื่องนั้นเกิดยังมีข้อถกเถียงบางอย่าง อาจจะเชิญฝ่ายที่ มีข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะในเรื่องนั้นเนี่ยลองมา คุยกัน การจบของคณะ กรรมการเนี่ยมันก็จะได้เริ่มต้นงานในอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะว่า กรรมการเองเนี่ยเขาก็เฉพาะคณะกรรมการเขาก็ทำงานภายใต้ข้อจำกัดเท่าที่เขามีแล้วก็เป็นแค่คณะกรรมการชุดเดียว คำว่าชุดเดียวนี้ก็คือก็ประกอบด้วยคนแค่ไม่กี่คนใช่ไหมฮะคุณอาจจะเรียกใครมาก็ตามเนี่ย แต่ว่าพอหลังอย่างนี้งานที่ต้องทำอาจจะต้องคนต้องที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องอาจจะต้องกว้างขึ้นกว่านั้นอีกใช่ไหมฮะซึ่งในบทบาท ของคป.อาจจะไม่ได้สามารถจะทำในส่วนนั้นได้แล้วนะ ก็เพราะว่าแล้วก็ความจริงบางทีก็อาจจะต้อง แสวงหาไปเรื่อยๆจบไม่จบสักทีก็อาจเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะคล้ายๆกับว่า ให้มันมีเขาเรียกตัวตั้ง ดิฉันมองว่ารายงานคป.เป็นตัวตั้งมากกว่านะคะแล้วก็จากตัวตั้งอันนั้นน่ะนะคะเอามา ดูกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งใช่ไหม ซึ่งท่านจะเติมอีกก็ได้นะสมมติว่าบางเรื่องที่เขาไม่ใส่ใจแต่ท่านคิดว่าสำคัญเนี่ย ก็ยังใส่เข้ามาได้ใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยเพื่อให้มันเขาเรียกว่าอาจจะเป็นฉบับประชาชน
สยามอินเทลลิเจนส์หนึ่งในหน้าเว็บไซต์ที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลในช่วงเหตุการณ์ความรุนแรงเมื่อปี 2553 และตอนนี้การยืนยงผู้อำนวยการเว็บไซต์ก็มีโอกาสได้ศึกษาการรวบรวมข้อเท็จจริงต่างๆที่ถูกเปิดเผยออกมา เขามองว่าตอนนี้มีการรวบรวมข้อมูลออกมาหลายชุดแต่ละชุดก็มีความแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าสังคมไทยจะเดินหน้าสู่การปรองดองก็ไม่สามารถที่จะละเลยหรือละทิ้งข้อมูลของรายงานชุดใดชุดหนึ่งได้
จริงๆคป.เขาพูดชัดอันนี้เป็นข้อดีอันหนึ่งคป.เขาบอกว่าคือเขาเสนอมุมมองความจริงมุมหนึ่งนะครับจาก การทำงานของคณะกรรมการเนี่ยนะฮะในการ พยายามสืบหาความจริงเนี่ยสปช.ก็เราก็ถึงแม้จะค่อนข้างรอบด้านนะในสายตาผมแต่ผมก็มองว่าเป็นความจริงอีกชุดหนึ่งนะครับก็อาจจะมีความจริงชุดอื่นที่ยังไม่ถูกรวมเข้ามาผมก็คิดว่า อาจจะเป็นทั้งสื่อหรือเวทีวิชาการหรือเวทีภาคประชาชนก็แล้วแต่เนี่ยพยายามเอาข้อมูลข้อเท็จจริงหลายด้านเนี่ยมา กองวางไว้ที่สาธารณะแล้วสร้างการตรวจสอบให้เกิดขึ้นและพยายามหาจุดลงตัวผมคิดว่าในที่สุดก็ต้องมีจุดลงตัว คือ ถ้าสมมติว่าฝั่งหนึ่งไม่เชื่อว่ารายงานคป.ไม่ถูกต้องก็ต้องเอาข้อมูลมาผมคิดว่าสปช.เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่เสนอข้อมูลโต้แย้งออกมาว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่มีน้ำหนักที่ต้องรับฟังต้องพิจารณา ก็ผมคิดว่าคงต้องทำสองเรื่องไปพร้อมๆกันฮะเรื่องที่หนึ่งก็คือว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดความขัดแย้งขึ้นเนี่ยก็ต้องพยายามสืบหาข้อเท็จจริงมาให้ได้ว่ามีใครเป็นผู้กระทำผิดจริงๆนะครับแล้วก็มีการรับผิดชอบเกิดขึ้นการรับผิดชอบนั้นก็ทำได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นง่ายที่สุดก็คือออก ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยออกมากล่าวคำขอโทษนะฮะเอาแค่ขอโทษนี่ก็ผมว่า ก็คลี่คลายไปได้เยอะแล้วแหละอันที่สองก็คือว่า อาจจะต้องมีการสืบสวนใช้กระบวนการยุติธรรมในการสืบสวนก็ข้อมูลก็ต้องเอามาตีแผ่กันนะครับและสุดท้ายคงต้องมีการรับผิดชอบเกิดขึ้น อาจจะมีการ ต้องรับโทษนะครับตามที่คำพิพากษาเกิดขึ้นแต่ว่าทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยจะนำไปสู่การนิรโทษกรรมหรือการยกความผิดให้ของแต่ละฝ่ายอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึงส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เราจะเห็นว่าจริงๆความขัดแย้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นข้ามคืนมันเป็นเรื่องความขัดแย้งที่มันสะสมตัวมานานแม้กระทั่งความเท่าเทียมกันระหว่างชนชั้นนะครับหรือแม้กระทั่งโอเคอาจจะเป็นความอึดอัดข้องใจในเรื่องของการคอร์รัปชันอย่างเงี้ยผมว่าสังคมจะต้องพยายาม เขาเรียกว่ามองปัญหามองข้ามไปข้างหน้าก่อนว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแล้วเราพยายาม สร้างกระบวนการในการ แก้ไขรากเหง้าของขัดแย้งนี้ล่วงหน้าไปก่อนหรือแม้กระทั่ง เรื่อง กฎหมายมาตรา ที่เรียกกันว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ112เนี่ยก็ต้องดูว่าจริงๆอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งในความขัดแย้งไหมก็ต้องพยายามดูว่าเราจะมีการปฏิรูปกฎหมายนี้อย่างไรก็ต้องมีการพูดจากันอย่างเปิดเผยในที่สาธารณะครับอันนี้คือเรียก proactive ในการแก้ปัญหาล่วงหน้าไปก่อนไม่ใช่แบบรอ กวาดปัญหาไว้ใต้พรมแล้วให้มันความขัดแย้งมันถึงจุด ที่มันแก้ไม่ได้แล้วก็ระเบิดออกมาแล้วก็มีคนเสียชีวิตอย่างเงี้ยผมว่าต้องค่อยๆลดเรื่องนี้ลงไป
ก็ทราบว่าคอปก็มีข้อจำกัดในการทำงานมากนะคะ
หรือแม้แต่ผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างนิชาหิรัญบูรณะธุวธรรม
แต่ว่าเนื้อหามันคงไม่สมบูรณ์
ที่ต้องสูญเสียสามีคือพลเอกร่มเกล้าธุวธรรมไปในเหตุการณ์
ด้วยข้อจำกัดอะไรก็ตามแต่ในเมื่อขณะนี้
เธอบอกว่า
ออกมาแล้ว
คาดหวังว่ารายงานของคอป.จะระบุความจริงที่ชัดเจนได้มากกว่าที่ปรากฏออกมา
มันก็ยังไม่ใช่จุดจบหรือว่าข้อสรุปของสังคม ดิฉันคิดว่าสังคมยังมีโอกาสที่จะ
เพื่อตอบคำถามแก่ผู้สูญเสีย
ช่วยกันทำข้อเท็จจริงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
รวมทั้งตัวเธอเองด้วย ว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ไม่ว่าจะหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะ
แต่ภรรยาของพลเอกร่มเกล้า
สื่อหรือประชาชนทั่วไปพวกเราที่
ก็เลือกที่จะให้ความเห็น ถึงสิ่งที่สังคมควรจะทำกันต่อไป
มีส่วนรู้เห็น เหตุการณ์
คือการสร้างพื้นที่หรือเวทีที่จะมาช่วยกันเติมเต็มจากข้อมูลในรายงานของคอป.ให้สมบูรณ์มากขึ้น
หรือว่า มีพยานหลักฐานอะไร ก็สามารถช่วยเติมเต็ม หลัก ข้อเท็จจริงอันนี้หรือแม้แต่กลุ่มผู้ร่วมชุมนุม
ซึ่งเธอเชื่อว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ดีขึ้นได้ค่ะ
ใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับ รายงานฉบับนี้เนี่ย มันน่า ก็ทราบว่าคอป.ก็มีข้อจำกัดในการทำงานมากนะคะถึงได้บอกว่าเนื้อหามันคงไม่สมบูรณ์ ด้วยข้อจำกัดอะไรก็ตามแต่ในเมื่อขณะนี้ผลมันออกมาแล้ว มันก็ยังไม่ใช่จุดจบหรือว่าข้อสรุปของสังคมดิฉันคิดว่าสังคมยังมีโอกาสที่จะช่วยกันทำข้อเท็จจริงนี้ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ในระหว่างที่ข้อเท็จจริงยังไม่ยุติเนี่ยนะคะ ดิฉันคิดว่าข้อเสนอแนะที่อยู่ในรายงานของคอป.ใน ข้อเสนอแนะเองเนี่ยมันมีข้อเสนอแนะที่ คิดว่า มันควรที่จะถูกหยิบขึ้นมาดำเนินการต่อเป็นข้อเสนอแนะซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายไม่เพียงแต่รัฐบาล ในรายงานเนี่ยพูดถึงกลุ่มทหารเจ้าหน้าที่รัฐ สื่อมวลชนหรือว่า กลุ่มผู้ร่วมชุมนุม มีข้อเสนอแนะที่ค่อนข้างกว้างขวางและมันครอบคลุมคนจำนวนมากเพราะฉะนั้นถ้าปคอป.บอกว่าหยิบข้อเสนอแนะนี้ให้กับหน่วยราชการไปดำเนินการเนี่ยดิฉันคิดว่าไม่เพียงพอเพราะว่าข้อเสนอแนะมันครอบคลุมของ ทุกคนในสังคมเลยด้วยซ้ำนะคะแต่มันยังเป็นข้อเสนอแนะที่กว้างมากมันยังไม่เป็นรูปธรรม เป็นหลักการเช่นบอกว่าเจ้าหน้าที่ทหารก็จะต้องระมัดระวังในการใช้กำลังควบคุม ผู้ชุมนุมข้อเสนอแนะ ถึงกลุ่มผู้ชุมนุมว่าแกนนำจะต้องมีความรับผิดชอบ ต่อการชุมนุมที่มีการละเมิดต่อ กฎหมายการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรงแกนนำต้องมีความรับผิดชอบลักษณะนี้เนี่ย จะมีการนำไปขยายผลอย่างไรที่จะประกันได้ว่าถ้าพรุ่งนี้มันเกิดเหตุการณ์รุนแรงอีกเนี่ย ข้อเสนอแนะเหล่านี้เนี่ยถูกนำไปทำให้เป็นรูปธรรมได้อย่างไรบ้างผู้ที่มีศักยภาพจะทำมากที่สุดขณะนี้ก็คือรัฐบาลแต่ก็ต้องอาศัยความร่วมมือและความตื่นตัวของสังคม สื่อมวลชนเองก็มีบทบาทอย่างมากทีเดียวโดยเฉพาะ ประชาชนเองเนี่ยค่ะก็ ไม่ควรจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถึงกับก่อให้เกิดความเสียหายกับชีวิตของคนใกล้ตัวเราแล้วมันก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดความรุนแรงนี้อีกมันยังไม่ ปัญหามันยังไม่จบมันยังมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น คิดว่าถ้าทุกคนมีความสำนึกที่อยากจะป้องกันความรุนแรงนี้ไม่ให้เกิดขึ้นกับลูกหลานเราอีกเนี่ย มันก็จะตอบได้เองว่าจะมีบทบาทได้อย่างไรแต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้ คาดหวังว่ารัฐบาลจะ นำข้อเสนอแนะนี้เนี่ยค่ะไปดำเนินการให้เป็นรูปธรรม
คุณผู้ชมคะรายงานการตรวจสอบและค้นหาความจริงของคอป.ครั้งนี้นะคะได้ตามมาด้วยกระแสของสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็กลับมาพูดถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นครั้งนั้นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งก็อาจจะตรงตามเจตนารมณ์ของคอป.นะคะที่ต้องการให้การทบทวนความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเป็นวาระของสังคมค่ะ แต่ว่าจนถึงเวลานี้แนวทางที่จะพูดกันไปถึงเรื่องของความปรองดอง ยังคงเป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบจากการหันหน้ามาพูดคุยกันของทุกๆฝ่ายด้วยค่ะ แต่นั่นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดขึ้นในเวลานี้ เพราะยังมีเรื่องของความจริงและข้อเท็จจริง ที่ยังถกเถียงกันอยู่อีกมากมายค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยแล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ